มาครับ โอเค ในคลิปนี้จะเป็นการสอน Power Query ในอีกเทคนิคหนึ่งที่เราจะไปใช้ในการดึงข้อมูลนะครับ ซึ่งจะเป็นการดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลเลย เป็นตัว ฐานข้อมูลที่จะมาแสดงให้วันนี้ก็จะเป็นตัว SQL Server นะครับ ซึ่งจะเป็นของค่าย Microsoft โอเค มันจะมีเคสอย่างเช่น เวลาเราทำงานเนี่ย ยิ่งงานในองค์กร เราจะมีแอปพลิเคชัน โปรแกรมอะไรต่างๆที่ดูแลจัดการพวก ERP พวก Stock Inventory Manufacturing Application อะไรทั้งหลายเนี่ย มันก็เก็บอยู่ในฐานข้อมูล ซึ่ง ฐานข้อมูลจริงๆ ก็จะมีหลายค่ายแต่อย่างที่ผมคุ้นเคยแล้วก็ สะดวกที่จะมาแนะนำให้ดูก็คือจะเป็นตัว Microsoft SQL Server นะครับ เคสก็คือ เราทำงานแล้วตัวแอปพลิเคชัน หรือแพ็กเกจอะไรก็ตามที่เราซื้อมาเราจ้างเขาทำเนี่ย มันมีข้อมูลอยู่ในฐานข้อมูล มันมีหน้ากากที่เรียกว่าเป็นหน้าโปรแกรม หรือเรียกว่า UI User Interface อะไรพวกเนี้ย การที่เราจะดูข้อมูลมันก็จะผ่านหน้าโปรแกรมของเขา นี้บางกรณีที่เราอยากจะได้ข้อมูลออกมาเพื่อมาใช้ในการทำงานต่อในการวิเคราะห์หรือ เอาไป คำนวณต่อ ทำสรุปรายงานส่งต่อที่ ตัวโปรแกรมอ่ะมันไม่ได้ออกแบบ รองรับไว้ในสิ่งที่เราต้องการ มันก็จะต้องมี เรียกว่าเราอยากได้ข้อมูลออกมาเนี่ย นะครับ ปกติเราก็ต้องไปขอร้องให้ IT เนี่ยเตรียมให้นะครับ ซึ่งการที่เขาจะเตรียมให้ เรียกว่า แบบสะดวกในการที่เราจะไปดึงเองเนี่ย มันก็จะเรียกว่าอาจจะใช้เวลาพอสมควร เขาก็จะไม่อยากให้ทำให้เรา แต่ถ้าเบื่อบอกให้ไปดึงแบบง่ายๆ ครั้งต่อครั้งเนี่ย ไปหลายครั้ง เขาก็จะไม่ค่อยอยากทำให้เราเหมือนกันนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นอันเนี้ย มันจะเป็นอยู่ที่จุดตรงกลาง ก็คือเราจะ ไปขอให้เขาทำแค่ครั้งเดียว แล้วต่อจากนั้นเนี่ยเราจะดึงเอง ก็ค่อนข้างจะง่าย ถ้าเป็นข้อมูลตัวเดิมนะ แต่ถ้าเผื่อเป็นข้อมูล เรียกว่าเปลี่ยนชุดข้อมูลไป เราก็ไปแจ้งเขาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการทำเนี่ยมันจะง่ายมาก เดี๋ยวจะลองให้ดูแล้วกัน อย่างภาพที่ simulate ให้ดูคร่าวๆเนี่ยก็คือเรามีข้อมูลอยู่ในถังข้อมูล นะครับ แล้วเราก็จะดึงออกมาบนหน้า Excel เลย โอเค เป็นยังไงเดี๋ยวลองให้ดูกัน เบื้องต้นให้ดูเป็นตัว SQL Server ก่อน อันนี้ ถ้าเราไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้ดู คร่าวๆให้พอรู้ว่าอ๋อตัวฐานข้อมูลมันมีหน้ากากประมาณไหนยังไง อย่างเช่นอันเนี้ยนะครับผมใช้ ก็เป็น SQL Server Management Studio ก็คือเป็นหน้ากากของตัว Microsoft SQL Server ที่ว่า เวลาเราจะจัดการข้อมูลในฐานข้อมูลเนี่ยมันก็จะผ่านตัวโปรแกรมตัวนี้เป็นหน้ากากอีกทีหนึ่ง ข้างในเนี่ยมันก็จะมีอันนี้เรียกว่าเป็น Database Engine นะครับ ตัวนี้ตัวสำคัญตัวหนึ่งที่ต้องรู้ก่อนก็คือเซิร์ฟเวอร์เราอะชื่อว่าอะไรนะครับ แล้วก็ตัว Database เราชื่ออะไร อย่างอันเนี้ยผมเป็น ตัว Database Engine นะครับ หรือเซิร์ฟเวอร์เนี่ยผมสร้างในเครื่องนะครับ ก็จะเป็นชื่อเครื่องอะไรก็ว่ากันไปนะครับให้พอรู้นะครับ ไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยว IT เขารู้เขาจัดการให้นะครับ ว่าชื่ออะไรนะ Database ชื่ออะไรนะครับ โอเค แล้วก็จะมีข้อมูลอยู่ อันนี้ผม simulate ลองสร้างข้อมูลมา 3 ชุดนะครับ ก็จะมีอย่างนี้ agent นะครับ ก็คือรายชื่อของ เหมือนกับเจ้าหน้าที่นะครับ พนักงานของเรา อันนี้ customer นะครับ ก็คือเนี่ยลูกค้าเรามีชื่ออะไรบ้างนะครับ ก็จะมีโค้ด มี name มีที่อยู่ มีการกำหนดเกรดอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ ตัวข้อมูล order อย่างนี้ก็จะมี order ว่า เรา ขายของเนี่ยออกเป็นออเดอร์เบอร์อะไรนะครับจำนวนเงินเท่าไหร่ มี Advance amount เข้ามาไหมวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ customer code หลักการของ database จะเป็นอย่างเงี้ย คือมันจะไม่ได้มา พิมพ์ชื่อของลูกค้าซ้ำๆนะครับ อยู่ ในตัวตารางแต่ละตารางนะครับ มันจะใช้วิธีเป็นโค้ดแทน แล้วก็เหมือนกัน agent ก็เป็นโค้ดเหมือนกันนะครับ สมมุติว่าเราอยากได้ข้อมูลตัวนี้ แต่ว่า แทนที่จะออกมาเป็น customer code เราอาจจะไม่เข้าใจ เราอยากจะได้เป็น customer name agent code อาจจะ ไม่เข้าใจเอาเป็น agent name แล้วก็สมมติว่าตัวนี้เราไม่อยากได้นะครับ ก็อาจจะตัดทิ้งไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ มันก็จะคล้ายๆกับการใช้ lookup ใน Excel นะครับ แต่ในมุมของ Database ก็จะเป็นการจอยมานะครับ โอเค เดี๋ยวผมลอง ให้ดู คร่าวๆแล้วกันนะว่าถ้าเขียนแบบยากๆเป็นยังไง แล้วก็ถ้าแบบเอาไปใช้ง่ายๆจะเป็นยังไง โอเค อันเบื้องต้น ตัวนี้ก็คือselect อยากได้เห็นคอลัมน์อะไรบ้างตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่ก็คือจำนวนคอลัมน์ทั้งหมด สมมุติว่า order description เราจริงๆ ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ ลบทิ้งไปได้เลยปึ๊บ แล้วก็ลองรันข้อมูลใหม่ อันนี้ก็คือจะไม่มีตัว description ละ order description ไม่มีตัดทิ้งไปละ ทีนี้สมมติบอกว่า อยากได้ customer name มาด้วยนะครับ โอเค ก็ มันจะต้องไป เรียกว่า ไอ้ตัวนี้ order ผมจะตั้งชื่อให้มันนิดหนึ่ง สมมุติว่าเป็น O นะครับ แล้วก็ inner join กับ table ที่ชื่อว่า customer โดยตัวนี้ผมตั้งชื่อว่า C on o customer code ตัวนี้ เท่ากับ c customer code อันนี้ก็คือเชื่อมกันเรียบร้อยแล้ว มันจะเหมือนกับไป look up แล้ว แต่ look up แล้วเอาอะไรมาโชว์นะครับ ก็คือเรา สมมุติว่าอยากเห็นทั้งโค้ดทั้ง name ด้วยเลยละกัน นะครับ ทีนี้โค้ดเนี่ย customer code มันจะมีอยู่ทั้งสองที่ ทั้งที่ order แล้วก็ที่ table customer ด้วยนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะ ระบุนิดนึง ให้มันรู้จักว่าคือตัวไหน ผมถนัดแบบนี้ นะครับ ขอตัดแล้วกัน agent code เผอิญว่าที่ table customer เรามี agent code ด้วย อันนี้ก็ต้องทำเหมือนกัน โอเค แล้วเราอยาก ตอนนี้เรามี code อยู่ตรงนี้ อยากให้เป็น customer name ต่อท้ายนะครับ ก็ comma แล้วก็ comma แล้วก็เป็นตัว C customer name ประมาณนี้ เดี๋ยวลองรันให้ดูก่อนทีหนึ่ง ปึ๊บรันละ ก็จะได้ customer code แล้วก็ customer name มาต่อกัน ทีนี้ agent code คล้ายๆกัน สมมุติอยากเห็น agent code แล้วก็ชื่อ agent ด้วย เราก็ต้องไป ลิงก์ กับ table agent มาด้วย as เป็น a on a agent code เอา o ขึ้นก่อน o agent code เท่ากับ ตัวนี้อันนี้คือไปจอยมาเรียบร้อยละไป look up มาละ ก็เอามาใส่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ agent code มีแล้ว เราก็เพิ่ม a จุด agent name เข้าไป แล้วลองรันดูอีกทีหนึ่งปุ๊บนี่คือข้อมูลที่ได้ เราจะมีข้อมูลเบื้องต้นของ order ครบทั้งหมด แล้วก็ไปจอยเอา ไป look up เอา customer name กับ agent name มาด้วย นี่คือเรียกว่าเป็น SQL command หรือเป็นโค้ดที่เราต้องการที่จะดึงข้อมูล โอเค ผมจะ copy ตรงนี้ไว้นะครับ พักไว้ก่อน ทีนี้ ไอ้นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการที่จะเอาไปใช้ในการดึงข้อมูล ก็คือชื่อ เซิร์ฟเวอร์ชื่อ Database แล้วก็ชุดคำสั่งตรงนี้ ผมไปเปิดเนี่ยเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราไปเปิด Excel แล้วเราจะอยากจะดึงข้อมูลก้อนนี้ไปดูได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมาขอ IT เรื่อยๆเนาะโอเค ผมมาที่ Excel ก็จะไปที่ ใช้ tool ที่ชื่อว่า Power Query นะครับ เพราะนั้นก็คือจะต้องเป็น Excel 2010 ขึ้นไป โอเค ก็จะมาที่ Ribbon Data แล้วก็ Get Data เราจะดึงจาก Database ก็เป็นอันนี้ from Database แล้วผมใช้ SQL Server Database ก็เลือกตัวนี้ปึ๊บ มันก็จะทำการ connect ทีนี้ Server ก็เราต้องรู้จักชื่อ Server ก่อน ตอนนี้ก็ชื่อ Server ตรงนี้นะครับของผม ทีนี้มันยาวเดี๋ยวผมขอ Copy ไป ปึ๊บก็ Copy มา อันเนี้ยไม่ต้องห่วงอะไรมาก อันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะ แต่ถ้าในมุม ในความจริงอ่ะเราไม่คุ้นเคยกับ SQL Server เราก็ต้องให้ IT ช่วยก่อนนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ไปนั่งทำด้วยกัน เปิดคลิปวิดีโอนี้ให้ IT ดูแล้วก็นั่งทำไปด้วยกัน ว่าเนี่ยเขาต้องมาใส่แบบนี้นะServer Database Name ก็คือตัวนี้ W3DB ของผมนะ W3DB โอเคเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมตรงนี้ ถ้าเผื่อเราไม่ระบุ SQL statement เราโอเคเข้าไปเลยเนี่ย เดี๋ยวมันต้องไปเขียน SQL ต้องไปทำ process อะไรเยอะข้างในนะครับ เพราะนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่แนะนำว่าทำให้ง่ายทำตรงนี้เลย จุดนี้ก็คือ SQL statement นะครับ ก็คือสิ่งที่เราสร้างรอไปแล้ว ตามนี้เลย เนี่ย select ตึ๊ดตึ๊ด ก็ copy มาวางเฉยๆเลย เอาใหม่ copy มา วางในช่องนี้ เรียบร้อย กดโอเค ตึ๊ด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  ถ้ามันถามหา password user password นะครับ อันนี้ให้ IT จัดการเลย ก็คือเป็น user password ตามที่ เขากำหนดสิทธิ์ไว้นะครับ อันนี้ไปให้ IT จัดการให้ โอเค ทีนี้บางครั้งอาจจะเพราะว่าผมทำไปละ มันเลยไม่ถามซ้ำโอเค อย่างเคสเนี้ยก็คือเราจะโหลดเลยก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมลอง transform ให้ดู ง่ายๆปุ๊บถ้า transform data มันก็จะเข้ามาประมาณนี้ นะก็มีการตั้งชื่ออะไรผมก็ชอบที่จะตั้งชื่อใหม่ก่อนสมมติอันนี้ผมตั้งชื่อว่า Q order นะครับ ถ้ามาดูใน ซอสมาเนี่ย ถ้าพอเข้าใจเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยมันก็จะเป็น command ที่เราบอกแหละว่ามีเอามาจากเซิร์ฟเวอร์อะไร database อะไรนะครับ แล้วก็ SQL command ที่เราใช้คืออะไร เนี่ยเรียบร้อยแล้วได้ข้อมูลแล้วนะครับ สมมุติเอาง่ายๆ ผมไม่ปรับอะไรละ ก็ลอง close and load to นะครับ ผมจะมาวางเป็น table ตรงนี้ ผมไว้ จะมาวางไว้ตรงนี้ละกันนะครับ ที่ชีตแรกชื่อว่า order แล้วก็ b3 กดโอเค ปึ๊บเรียบร้อย เนี่ยนี่คือการ เราสามารถดึงข้อมูลจาก database มาได้แล้วนะครับ ที่ ถ้าฐานข้อมูลมีการแก้ไขเมื่อไหร่เนี่ยเรามา refresh ที่ตรงนี้ นะครับ มันก็จะเปลี่ยนตาม เอาง่ายๆประมาณนี้เนาะ น่าจะถ้าเคยใช้ Query Power Query อยู่บ้างก็น่าจะพอเข้าใจ อ่ะ อันนี้เป็น เรียกว่าวิธีการ เบื้องต้นนะครับ ที่จะดึงมาได้ ทีนี้ย่อให้มันง่ายขึ้น ก็คือสมมุติว่า ครั้งต่อไป เราอยากทำเพิ่มกับข้อมูลชุดอื่นเนี่ย เราก็สามารถที่จะ มาเริ่มทำอย่างนี้อีกรอบก็ได้เอาแบบนี้แล้วกันเนาะ ทีนี้ จากที่ ตัวเนี้ยมันเป็นโค้ดยาวๆ อาจจะงงนะครับ ก็ถ้าให้ง่ายขึ้นก็อาจจะมาสร้างเป็น view นะครับ อันนี้เหมือนกันมาอยู่ในโซนของ SQL Server อันนี้ให้เป็นหน้าที่ของ IT ที่เขาดูแล Database เป็นคนทำเนาะ ก็สามารถที่จะมา create new view ได้นะครับ new view แล้วก็ อันนี้พอดีว่าผมมี เมื่อกี้ SQL command ที่เตรียมไว้ละ เพราะนั้นอันนี้ผมไม่เลือกอะไรเลย ผมปิดไปเลย แล้วผมก็สามารถเอา command เรามาวางไว้ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ run ปุ๊บ มันจะเกิด ภาพอะไรขึ้นมา ไม่ต้องสนใจสำคัญก็คือเนี่ย ถ้าเราใช้ command เมื่อกี้ มันก็จะเกิดข้อมูลแบบนี้แหละ นะ ที่มี customer code customer name agent code agent name ไว้เรียบร้อยหมดแล้ว แล้วเราก็สามารถที่จะเซฟไป save จังหวะ save นี่แหละนะครับ เราก็จะ save สมมุติผมตั้งชื่อว่า v นะครับ view v ย่อมาจาก view แล้วก็ order ให้เหมือนคล้ายๆตัวเดิมมี s ด้วย กดโอเค นะครับ แล้วก็ refresh สักนิดหนึ่ง อาจจะเห็นว่าเรามี ตัวนี้ขึ้นมาละ view orders นะครับ แล้วก็จากที่เราเขียน query ยาวๆแบบนี้ เราเอา query ยาวๆชุดนี้ไปสร้างเป็น view เรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะไป สร้าง query ชุดใหม่ นะครับ select star from v order ได้เลย นะครับ ที่มันแดงเพราะว่ามันยังไม่เห็นกัน แต่จริงๆมันมีแล้ว โอเค ก็จะได้แบบนี้ เพราะนั้น ก็คือถ้ากลัวว่ามันงงนะครับ ก็คือเราสามารถ copy ชุดนี้ไปเป็นซอสสั้นๆได้ แล้วก็ไปที่ Excel เดี๋ยวลองทำให้ดูอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเหมือนเดิมเลยแหละเพียงแต่ว่าแทนที่เราจะเอา query ยาวๆมาวาง เราสามารถเอา view มาวางก็ได้ โอเค เข้าไปที่ data get data from database นะครับ SQL Server เหมือนเดิม อันนี้ก็ใส่ชื่อ server ใส่อะไรไปนะครับ แล้วก็ โอเคเดี๋ยวไปเริ่มตรงนี้ ก๊อปมาใหม่ ชื่อ server ชื่อ database db3 db แล้วก็ตัว SQL statement ก็คือจะเหมือน กันเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราเซฟเป็น view ไว้แล้ว มันก็เลยสั้นลงเยอะนะครับ คีย์หลักก็คือตัวนี้ไอ้ข้างหน้าเหมือนเดิมเลย แล้วก็ตัวนี้ก็คือสมมุติว่าตอนนี้เราสร้าง view ของ order ไว้แล้ว นะครับ วันหลังถ้าเผื่อเราไปขอให้ IT เขาสร้าง view ตัวใหม่ ไปเตรียมข้อมูลชุดใหม่แล้วก็เซฟเป็น view เก็บไว้ แล้วก็ กำหนดชื่อ view กันให้เรียบร้อยแล้วเราก็แค่มาเปลี่ยนชื่อ view ตัวนี้เราก็จะได้ข้อมูลชุดใหม่ละ กดโอเค เหมือนเดิมมันก็จะเข้าไปสู่การ ถามว่าจะโหลดหรือจะ transform สมมติผม transform แล้วกัน เพราะผมชอบที่จะแก้ชื่อมัน เป็นตัวนี้เป็น order For view แล้วกันประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ผมอาจจะบอกว่าเฮ้ย ข้อมูลมัน เป็นแค่เดทเฉยๆ ไม่มี time อยู่แล้ว ก็เอาเป็นเปลี่ยน type มันเล่นๆนะครับประมาณนี้แล้วก็สามารถ close and load ได้เลย ผมก็จะเป็น load to เป็น table new worksheet ปึ๊บนะโอเค เราก็จะได้ชีตใหม่ขึ้นมาแล้วตัวนี้ นะครับ Q order view ครับขอแต่งให้สวยนิดนึงอ่ะ ก็จะได้ Q order view ขึ้นมา นี่ แล้วก็ตัว date ตัวนี้เรามีการ transform เปลี่ยน type มันนิดนึง ให้เป็น date เฉยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียบร้อยละ เราสามารถดึงข้อมูลจาก Database ได้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องของ Security ก็ ถ้าเป็นการดึงจาก Database ที่มีการกำหนดสิทธิ์อะไรไว้เนี่ย มันก็จะขึ้นมาถาม user password แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเรียกว่าค่อนข้าง secure เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไร โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปลอง ทำกันดู จูงมือ IT มานั่งด้วยกัน แล้วก็ ลองช่วยกันดูวิดีโอว่าเข้าใจไม่เข้าใจตรงไหน ก็ ทักสอบถามเข้ามาได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยครับ ขอให้โชคดีกับการ ดูข้อมูลการจัดการข้อมูลนะครับ สวัสดีครับ